คำว่าอนุสติสุดท้ายก็หมายความว่าจะรวมอนุสติที่เหลือสามอย่างคือหนึ่งกายยตานุสติสองมรณานุสติสอุปสมานุสติจะทิมบายรวมกันเพราะว่าอนุสติทั้งสามประการนี้ถือว่าเป็นอนุสติที่มีความสําคัญที่สุด ในบรรดาอนุสติทั้งหลายที่ผ่านมาที่พูดว่าสำคัญกันเพราะว่าถ้าท่านองค์ใดหรือว่าท่านผู้ใดปฏิบัติในอนุสติทั้งสามรายการนี้ควบกันเป็นปกติท่านถือว่าการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติเพื่ออรหัตผลโดยตรง เังนั้นผมยังถือว่าอนุสติสังสารเยการนี้มีความสำคัญมากโดวยว่าท่านที่จะเป็นพระอริยเจ้าคือเป็นพระอรหันต์ถ้าขาดการจเจริญกายคตาน,านุสติกรรมฐานท่านผู้นั้นจะเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เรายการที่สองสำหรับมรณานุสติกรรมฐาน นี่มีความสำคัญมากเหมือนกันเพราะอะไรเพราะว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระพักวันบรมศาสัดาสัมมาสัพพุทธเจา้าเมื่อพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าแล้ววันหนึ่งได้ทรงแต่เรียกพระนนท์มาเวลานั้นพระนนท์เป็นประสูนาบัน สมเด็จพระวิชิตามารได้ทรงตรัสถามพระอานนทว่าอานันท์ดูก่อนอนนท์เธอคิดถึงความตายวันละกี่ครั้งพระอนนท์ได้ทูลองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าพระพุทธเจ้านึกถึงความตายวันะประมาณเจ็ดครั้งพระพุทธโยค่ะ สมเด็จพระบรมาศาสนดาจึงได้มีพระพุทธดีกาจัดว่าอานันทะดูก่อนอนนุนเธอยังนึกถึงความตายห่างมากนักควรจะคิดให้มันกระชั้นไปยิ่งกว่านี้แล้วองค์สมเด็จพระมหาหมนุนีก็ทรงตรัสว่าตถาคตเองนึกถึงความตายทุกลมให้ใจเข้าออก ความจริงเมื่อคนเรานึกถึงความตายทุกลมหายใจเขาออกก็ได้แก่ควบกับสกายทิฐิมรณานุสตินี่ความจริงก็เป็นกรรมฐานนับเนื่องเข้าไปไปนับเนื่องกับสกายทิธิถ้าคิดถึงความตายท่านเรียกว่าสมถะ ถ้าเห็นว่าความตายมันเข้ามาถึงชีวิตเราเพราะอาศัยร่างกายของเรามันไม่ทรงตัวคือมีสภาพไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงแล้วเกิดมันก็ไม่ตายถ้าเพราะความตายมันมีมันจึงไม่เที่ยงอันนี้เป็นมิปัสนาญาณเป็นสกาย,ยิทิฐิแล้วก็มาถ่ายข้อที่สามอนุสติที่สก็คืออุปสมานุสติ อุปสมานุสตินี่ก็เป็นการรึกนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เจนว่ามรณานุสติก็ดีอุปสมานุสติก็ดีพระพุทธเจ้าทรงยกเขาไว้ในจริตสุดท้ายที่เรียกว่าพุทธจริตคือเป็นอารมณ์ของคนฉลาดที่เพิ่คิด ถ้าคนโง่มองไม่เห็นสำหรับกายคะตานุสติเป็นการทำลายกรมฉันทะหมายความว่าเป็นการทำลายกิเลสตัวสำคัญเป็นกิเลสสร้างความเย็นให้เกิดขึ้นกับจิตความจริงมันร้อนกามราคะราคะิีไิกราคะมันร้อน แต่ได้ว่าความร้อนของราคานี่คนส่วนใหญ่ที่มีกิเลสมีความเข้าใจว่าเป็นของเย็นความจริงมันเป็นโทษแต่ได้ว่าคนทุกคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าเป็นคนทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะเห็นได้ว่าคนที่ยังมีกิเลสทุกคนยังมีความปรารถนาในการครองคู่ มักจะยกตัวอย่างขึ้นว่าต้องการให้บทสาวบทชายเป็นฝั่งเป็นฝาจะได้มีความสุขแต่ความจริงเรื่องนี้ <c oughs> บรรดาผู้ใหญ่ท่านหลายท่านพบความทุกข์มาแล้วแต่ท่านไม่จำท่านกลับยัดเยียดความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้ให้กับลูกหลานของท่านต่อไป ทั้งนี้ก็เพราะอะไรเพราะว่ากิเลสตัวนี้มันมีความหนามากยากที่จะแก้ไขในริการที่สองเรื่องของความตายก็เหมือนกันเรื่องของความตายนี่สัตว์อื่นก็ดีมนุษย์ด้วยกันเองก็ดี <c oughs> เขาตายให้เราดูทุกวัน ปีหนึ่งรับบัตรเชิญในการเผาศพนับไม่ทวนฟังข่าวการตายนับไม่ถวนแต่เราไม่เคยคิดว่าเราจะตายนี่สำหรับคนที่ไร้ปัญญามักจะไม่ยอมคิดถึงความตายชาวบ้านอยากจะตายก็ไปตายไปเถอะตายเท่าไรก็ตายไปแต่ฉันไม่ตายอุปสมานุสติสำหรับ การนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์เรื่องพระนิพพานนี่ก็เหมือนกันมักจะคิดกันว่าเราไม่มีปัญญาที่จะเข้าพระนิพพานได้และโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งบางท่านก็กลับจะโง่เกินไปเพราะเรื่องนิพพานนี่เป็นเรื่องเหลวไหลที่กล่าวกันว่านิพพานประมังสุขขังนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่งนี่จะหาจริงไม่ได้ ไปจำศัพท์ว่านิพพานังประมังสุญญอย่างแต่แปลไม่ออกแปลหนังสือไม่เป็นเลยว่านิพพานศูนญ์ความจริงคำว่าศูนย์เขาแปลว่าว่างนิพพานังประมังสุญญอย่างแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่งคือว่างจากความเลวทุกอย่างเป็นอันว่านุสติทั้งสามรายการนี้ถ้าหากว่าท่านองค์ใด หรือว่าท่านพูดใดอนุสติแปลว่าตามนึกถึงจำไม่ให้ดีนะครับสำหรับอนุสติสามนี้น่ากลัวจะต้องใช้เวลากันนิดหนึ่งดูว่าเป็นอนุสติที่มีความสำคัญที่สุดความจริงทุกอนุสติมาที่กล่ามและทั้งหมดก็สำคัญทั้งหมด แต่ที่ผมมากหมดตอนท้ายว่าอันนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเป็นอารมณ์ของท่านพุทธจริตคือว่าคนฉลาดเท่านั้นจีงจะมองเห็นถ้าคนโง่หน่อยเดียวไม่มีทางถ้าลงมองเห็นด้วยอำนาจของปัญญาเมื่อไรใจของท่านก็เข้าถึงกระแสพระนิพพานเมื่อน,นั้น และกระแสพันิช์ที่ก้าวเข้าถึงความเป็นอารหัตผลก็เป็นของไม่ไกลถ้ามีความคล่องอยู่ในอนุตติทั้งสามรายการนี้แล้วขึ้นชี้ว่าความหวังในความเป็นอารหัตผลของท่านนี่ผมขอพูดสำหรับท่านที่ทรงวิทยาบารมีและก็บัญญาบารมี กำลังจิตของท่านทรงอยู่ในกรรมาฐานเนื้อสามใดการเขื่อ,อนุสติสามการนี้ขอผมผมขอขีดเส้นให้ท่านไว้เพียงแค่สามเดือนถ้าว่าท่านมีความมั่นคงจริงๆไม่เกินสามเดือนบรรุอรหัตผลเอาละอารามพบทกันมานานยาวแต่นี้ผมบอกแล้วนี่ผมขอพูดยาวนิดหนึ่ง เพราะว่าแนอนุสติที่มีความสําคัญมากเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์สำหรับกายะตานุสตินี่เป็นด่านสําคัญมากได้บอกไว้แล้วว่าท่านพูดใดที่จะเป็นพระอรหันต์ถ้าไม่สามารถจะทําลายอารมณ์ที่เกาะในกายได้คือไม่ผ่านกายกาตานุสติกรรมฐา,าน ท่านพูดนั้นถ้าบอกว่าเป็นอรหันต์จงอย่าเชื่อไม่มีทางแล้วเมื่อท่านพิจารณากายาตานุสติก็ยังมีความเมาในชีวิตคิดว่าเรายังไม่ตายหรือว่ามีความสงสัยในเรื่องพระนิพพานก็หมดไปเปการทั้งปวงเชื่อกันไม่ได้เลยถ้ายิ่งมีคนมาพูดกันว่าผมเคยได้ยินพระพูด ถ้าพระท่านพูดนั้นท่านเข้าใจว่าท่านเป็นพระอาหารหันต์แต่ท่านกลับบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้านิพานไปแล้วเราจะพบกันได้ยังไงการที่พูดกันว่าพระพุทธเจ้าสอนนั่นพระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้ในเวลานี้เป็นไปไม่ได้เพราะท่านิพานไปแล้วสลายไปแล้วมาไม่ได้ เป็นอันว่าพระองค์นั้นเป็นพระกังหันคือมีอารมณ์หมุนไม่รู้จักจบเอาละเรื่องอารามพบทงดกรมาสถีต่อตีนี้ไปก็มาขอพูดกันถึงอนุสติที่เราจะพึงเข้าถึงแต่ทั้งนี้ท่านทั้งหลายอย่าลืม ว่าวิธีการเจริญพระกรรมฐานที่จะให้ได้ผลดีในมีผลดีด้วยแล้วก็ผลทรงโตนด้วยจิตจะสะอาดรวดเร็วด้วยเข้าถึงจุดปลายปลายทางเร็วด้วยนั่นก็คือต้องใช้การอนุโลมและปฏิโลมคำว่าอนุโลมคือพิจารณามาตามลำดับ ใช้อารมณ์มาตามลำดับนับตั้งแต่กรรมฐา,านกองแรกที่เราเจริญครัน,นี้เราจะทิ้งไม่ได้พิจารณาเรื่อยมาจนกระทั้งถึงองค์สุดท้ายจะสุดท้ายแล้วก็ถอยหลังกลับไปหาองค์ตนคำว่านุสติแประวัตตามระลึกนึกถึงเช่นนั้นก่อนที่ท่านจะพิจารณาอนุสติทั้งสามประการ อันดับแรกแท่งก็ต้องเริ่มต้นตั้งอารมณ์มาตั้งแต่อนาปานุสติกรรมฐานเจอความจริงในอนุสติสิบถ้าเรียงอนาปานุสติไว้ขั้นสุดท้ายนั่น,เป,นเป็นเรื่องที่ไม่มีความสําคัญเจะเรียงยังไงก็ช่างแต่ถ้าว่าถ้าวิธีเวลาปฏิบัติ อันดับแรกท่านจะต้องจับอนา,าปานุสติกรมาฐานถ้าจิตของท่านเคยควบกับพุทธานุสติและนุสติอันใดที่มีรมทรงตัวก็ต้องทำจุดนั้นเยมีจิตทรงตัวถึงที่สุดคือมีรมสงัดที่สุดเท่าที่ท่านพึงจะทำได้ เช่นจับอนาปานุสติกรรมฐานควบกับพุทธานุสติกรรมฐานที่มีความเข้าใจว่าเวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธและก็กำหนดลมสามฐานหรือว่ากำหนดลมให้ใจเข้าใจออกว่ายาวหรือสั้นตามใจท่านเถอะแบบมาหาสตรีปทานน้าโสก็ได้แบบกรรมฐานสี่สิบนี่ก็ได้ แบบกรรมฐา,าน40เว้าไหลใจเข้ามีความรู้สึกว่าลมกระทบที่จมูกเก,กระทบที่อ,อ,อกกระทบที่ศูนย์เหนือเสด่เวลายลใจออกกระลมกระทบศูนย์เหนือเสนีกระทบหน้าอกกระทบดิมจมูกหรือว่าริมผีปากถ้าแบบมหาสติปัฏฐานาสูตรเวลนไล่ใจเข้ารู้อย่ให้ใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่ให้ใจว่าให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสั้นออกยาวหรือสั้นก็รู้ด้วยถ้าควบกับคำภาวนาถ้าว่าพุทโธเวลาหายใจเข้านึกว่าพุทเวลาหายใจออกนึกว่าโธนี่เป็นบทตน้นบทต้นอย่างนี้มาเริ่มจับอารมณ์ให้ทรงตัว แนะต่อมาก็พิจารณาความดีในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าใช้อารมณ์พิจารณาให้เห็นชัดว่าถ้อยคําสอนขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคนี้ยังไงย่าเชื่อชาวบ้านใช้ปัญญาเข้าเราพิจารณาได้เหตุผล ตอนนี้พอจิตสบายเรื่มใสในธรรมมีความปีติเกิดขึ้นเพราะมั่นใจในความดีที่คำสอนงองค์สมเด็จพระจินท์สีทรงดัสต่อไปก็จับอารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิโสภาคแนะนำาั้งเรื่องความดีของพระสงฆ์ว่าสุปฏิบันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปุชุปัจิบันโน ปฏิบัติตรงยายะปฏิปันโนปฏิบัติสมคนรสามีจิปันโนก็ปฏิบัต,บต,บต,บติเอาละปฏิบัติยังไงก็ช่างเอาคนดีก็แล้วกันแล้วต่อไปก็จับศีลานุสติกบรรมฐานให้ทรงตัวเพราะได้แค่ศีลานุสติกรรมฐานท่านก็เป็นพระโสดาบันแล้วถ้าท่งจริงๆอย่างนี้จับให้มัน่นใหญ่คลาด ต่อไปก็จาคานุสติกรรมฐานตัวจาคคตัวเดียวนี้ก็สามารถปฏิพันธ์ได้ใช้จิตตั้งไวในรมบักเราจะเป็นนักเสียสละสละอะไรวัตถุภายนอกวัตถุภายในในปกครองแม้แต่ชีวิตร่างกายเราก็สละได้เพื่อเพื่อความทรงธรรมคือเพื่อปนิพานธ์ แล้วต่อมาถึงเทวตานุสตินี่เป็นกรรมาฐานสำคัญเพราะทรงหิริระโอตป,ปะอายชั่วกโลชั่วรวมความว่าไม่รวบรวมความชั่วไว้ในตัวเลยอันนี้เป็นปัจจัยของพระอรหันต์ไม่กันเป็นพระอรหันต์ก็ง่ายแล้วต่อมาแล้วก็มาว่ากันมุงกายจิกตา มรณาอุปสมาเป็นอนว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่อาณาปาจับให้จิตทรงเป็นฌานฌานหรือไม่ฌานแค่ไหนก็แค่นั้นเท่าที่ได้ใจเยือกเย็นสบายก็ไล่มาทีละอย่างละอย่างละอย่างอย่งางโยนใจสบายเรื่อยมาตามลำดับให้มีอารมณ์สบายเหมือนกับอารมณ์แรกอย่างนี้เขาเรียกอนุโลม สำหรับปฏิลมนะก็คิดเจรณาถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าให้จิตทรงตัวนั่งหลับตาก็คิดเหมือนกันลืมตาก็คิดเหมือนกันเวลาคุยกันอยู่เดินไปทำบัติทำกิจการงานคิดเหมือนกันแบบนี้หมดก็เป็นอันว่าเพียงแค่อนุสติหมดใดบทหนึ่งหรือว่าทุกหมดตามใจชอบ ทำได้แล้วท่านก็เป็นพระอรหันต์มันเป็นของไม่อยากเราคิดชั่วทำไมเรามีคิดได้เราคิดดีทำไมจะคิดไม่ได้นี่ต่อมาเดี๋ยวตอนนี้ไปก็จะขอพูดถึงกายยาคตาโนสติกรกายยาคตาโนสตินี่เป็นกรรมฐานตัดกรรมชันทะ ยโดยยาพาออย่างยิ่งกายยคตานนสติก็เข้าไปชิดติดกันกับสกายทิธิไอมรณานุสติก็เป็นตัวชิดติดติดกับกับสกายทิธิอันนี้เป็นตัวตัดกิเลสตรงเพราะการตัดกิเลสจริงๆนะตัดตัวเดียวตัดที่สกายทิธิท่านนั่นเป็นวิปัสสนาชัดอันนี้เป็นสมถะ สำหรับอุปสมานุสติในรักษาอารมณ์ให้เป็นสุขกายายตานุสติท่านให้พิจารณาเห็นร่างกายของเราร่างกายชาวบ้านที่เป็นยังไงนะช่างเขาพิจารณากายที่ว่ามันเป็นของเรา มานั่งนึกดูตามที่พระบูชาสอนว่าเกษาโรมาณขาทันตาตโจนน่ก็ทวนตโจทันตานาขาโลมาเกษาเอาแค่ห้าอย่งางมันเป็นกายผมมันสะอาดหรือว่าสกปรกโลมาขนสะอาดหรือว่าสกปรก ผมขนแล้วก็เล็บสะอาดและสขปรกเกสาโลมานขาท่านตาฟันฟันที่อยู่ในปากาสลาวะสขปรกตาโจหนังหนังสะอาดและว่าสขปรกนี่เพียงแค่ส่วนย่อเท่านี้ผมของเรานี่ถ้าว่าเราจะไว้ผมยาว ผมยาวหรือผมสั้นไม่สําคัญไม่สะไม่สางไม่ล้างไม่เช็ดไม่ถูผมของเรานี่ความจริงมันมีสภาพไม่เน่าถ้าถ้าปล่อยเกลืดกลังไว้ไม่กี่วันมันก็ดูไม่ได้สภาพสวยงามไม่ปรากฏองค์สมเด็จพระบรมสุคตให้มองว่ากายส่วนที่มีคิดว่ามันไม่เน่ามันไม่เหม็น มันก็มีสภาพสกปรกเหมือนสาบเหมือนสางโดยอาศัยสิ่งอื่นเข้ามาประกอบเฉพาะผมจริงๆนะมันไม่เหม็นแต่สิ่งที่มันเหม็นมันไหลมาจากกายภายในที่เรียกกันบัาเหงื่อใครเป็นต้นและในเมื่อสิ่งทั้งหลายแล้วนี่มันเข้ามาจับผมมันจะสวยมันจะสะอาดได้ไหมดังในที่สุด ผมมันก็ไม่มีการส่งตัวไม่งอกขึ้นทุกวันส่วนที่งอกแล้วก็เลยไปเราต้องตัดทิ้งยาวเกินไปนั่นมาสลายไปแล้วแต่มันก็ยาวต่อไปอีกเท่าที่เห็นว่าผมมีอยู่เสมอในความจริงไอ้ผมที่เกิดมาเก่ามาก่อนมันหายไปเพราะถูกตัดถูกทำลายแต่ที่เกิดมาใหม่เพราะสายสันติคือการสืบเนื่องมันเกิดไม่ขาดสาย จึงเห็นว่าผมยังมีอยู่นี่เป็นอันว่ามันก็เป็นอนัตตาสิเกิดขึ้นมาแล้วของเก่าหมดไปของใหม่เกิดมาแต่นี่ผมอย่างเดียวมันทรงสภาพตามเดิมสีสันวันละของมันพอยุการผ่านไปมากไปผมก็อยจะก,กลายสีจากดำเป็นแดง แจกแดงเพียงขาวผมงอกเสรแล้วหมดหมดสวยหมดดีสำหรับขนที่ติดอยู่ในร่างกายก็เช่นเดียวกันมันมีสภาวะสุขโรคฟันที่อยู่ในปากฟันอยู่ในปากเราอมฟันได้ แต่ถ้าหากว่าเขาถอนฟันออกมาจากปากเราเอาฟันยัดเข้าไปในปากไม่ได้นะั่นเป็นเพราะอะไรเพราะว่าเราเกลังเกียจว่าฟันมันสกปรกแต่เวลาที่ฟันอยู่ในปากทําไมเราจึงมีคิดว่าฟันมันสกปรกหนังก็เหมือนกันความนิยมของเราที่ว่าสวยสดคดง,งามเรามองแต่ดินห,หนัง คนนั้นผิวขาวคนนี้ผิวดำคนนี้ผิวเหลืองคนนี้ผิวเขียวอะไรก็ตามเรื่องความจริงร่างกายของคนทุกส่วนนี่ที่จะนิยมก็มาสวยสดงดงามจริงๆมันก็แค่หนังแล้วหนังกับผ้าที่ห่มกายนี่มันบางนิดเดียว คนหนังทะลอกบอกเปิดสนิดหนึ่งคนที่เรานิยมเมื่อสวยผิวพรรณดีเราก็กลับประมันประนามคนประเภทนี้วันแม้ว่าน่าเกลียดหาความน่ารักไม่ได้ที่แค่ที่เราเห็นวมา่าสวยแวมามองไปในส่วนภายในของร่างกายถ้าผมว่าการสาสองแล้วก็สเดือนไม่จบ สรุปเอาง่ายๆว่าภายในกายของเรานี่มีอะไรบ้างน้ำลายที่มีอยู่ในปากอมได้ถ้าบว้วนออกมาแล้วแม้แต่มือก็ไม่กล้าเข้าไปแตะน้ำลายเพราะอะไรเพราะว่ามันสกรปรกอุจจาระปัสสาวะเกิดขึ้นมาสำหรับปัสสาวะมันมีได้เพราะน้ำสะอาดที่เราดื่มเข้าไป อุจาระมีขึ้นมนได้ครับเพราะาอาหารที่เราคิดว่ามันดีมันเลิศมีรสอร่อยเราดึงเข้าไปแต่ได้ว่าพอมันกาก,ากเป็นกากถ่ากยออกมาแล้วเราเองกลับเป็นผู้รังเกียจได้จงนึกดูว่าน้ำลายคนดีน้ำปัสสาวะคนดีอุจาระคนดีมันมาจากไหนก่อนที่มันจะออกมานะมันมาจากเมืองญี่ปุ่นเมืองฝรั่งหรือย,อยังไง แต่ความจริงมันมาจากภายในกายของเราท่านี้เรารังเกียดว่ามันสกปรกไม่สะอาดแต่ขอนที่หลเหล่านี้ที่อยู่ในกายในกายของเรามันสะอาดและสกปรกสำหรับน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเสมหะอะไรก็ตามนั่งนึงกก็นแล้วกันจะใหผ้ผมว่าไปถึงฐานที่สองเลยถ้าว่าว่าไปถึงขนาดนั้น ปรเดียวชาวบ,บ้านเขาเจาเข้าใจว่าพวกท่านเนี่มันโง่เกินไปไม่ได้ใช้ปัญญาเส้นเลยเป็นแค่ของอย่างเดียวก็สามาจจะเห็นได้เป็นอันว่าพิจารณาไปว่าตับตายไส้พอด้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองที่มีในร่างกายมันคลุกคล้าวกันไปหมดถ้าเราจะกำหนดจริงๆก็เห็นว่าร่างกายนี้ เหมือนกับปันปลาช้าเคลื่อนทีหรือว่าสวมเคลื่อนทีไม้มันสะอาดจะสกปรกในเมื่อถ้าร่างกายของเราเราเห็นว่าร่างกายของเราสุกปรกร่างกายคนอื่นที่เรารักปรารถนาอยาจะโยบงเป็นคู่ครอง ที่เราเลือกสรรมาแล้วสะอาดสวยดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเขามีไอ้สิ่งที่เราเห็นว่าสปกปรกไหมถ้าเขามีอย่างนั้นแล้วเราจะผูกพันมาเพื่ออะไรเราต้องการของดีแต่ว่าสิ่งที่เราจะได้มานี้มันเป็นของเลวสมควรแล้วหรืยอยัง ที่ท่านนั่งหลายเย็นว่าร่างกายเราก็ดีร่างกายเขาคนอื่นก็ดีเป็นของสวยสดงดงามเป็นของน่ารักของน่าประครับประคองที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าควรจะสละทิ้งมันไปเพราะร่างกายมาเต็มไปด้วยความสศกปรกร่างกายเป็นบนจจัยของความทุกข์ถ้ามาพูดถึงทุกข์มันก็เป็นวิปัสสนาญาณ พระบันดาท่านพระธบริษัตตุท่านและพระโยคาวาจรทั้งหลายวันนี้ก็คงจะให้กันไม่ได้เพียงแค่นี้